ทำยังไงให้ได้ Line ให้ได้เฟซของเขามา อันเนี้ยคือเหมือนกับประตูด่านแรกใช่ไหม การที่เราจะจีบใคร แน่นอนเราก็ต้องคุยใช่ไหมครับ การที่แบบแอบส่งดอกไม้อย่างเดียวเหมือนแบบในหนังในซีรีส์สมัยก่อนเนี่ยถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้แต่ยุคนี้อาจจะไม่ work แล้วครับ อาจจะไม่ทัน อาจจะไม่ทันเหตุการณ์อาจจะโดนคนชิงไปก่อนนะ <laughs> เข้าใจไหมครับ แต่วิธีที่ผมจะแนะนำคุณไปในวันนี้ทุกคนทำได้ ก็คือคุณจะต้องหาสืบให้ได้อะเข้าใจไหมคุณต้องมีความตั้งใจหน่อยสิที่อยากจะหาเฟซของคนหนึ่งที่อยากจะคุยกับเขาอะแต่ว่าคุณไม่หาเลย มันก็ไม่สมเหตุสมผลใช่ไหมก่อนอื่นผมจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง จริงๆมีทั้งเรื่องผมเนาะแล้วก็เรื่องของคนที่มาคอมเมนต์นะครับไปในทิศทางเดียวกัน ย้อนกลับไปเมื่อสมัยหนุ่มๆ <laughs> ตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าผมเวลาผมชอบใครนะ ผมก็จะแบบแค่ขับรถผ่าน แค่เห็นประตูหน้าบ้าน แค่เห็นเขาด้านหลังก็แบบเฮ้ยเรารู้สึกดีแล้วไงและเราก็อยากจะแบบคือผมเป็นคนขี้อายต้องบอกก่อนนะ ผมเป็นคนขี้อายมากและกับผู้หญิงเนี่ยไม่กล้าจีบคนที่เรารัก คนที่เราแอบชอบเฮ้ยแค่เดินผ่านหน้าก็แบบเขินแล้วไม่กล้าไปคุยด้วยซ้ำดังนั้นวิธีที่ผมใช้ก็คือจะต้องรู้เบอร์โทรไว้สมัยก่อนเนี่ยต้องรู้เบอร์โทรเพื่อที่จะไปหยอดเหรียญในตู้เพื่อที่จะโทรไปคุยด้วยซ้ำครับโหแต่ก่อนลำบากมาก แต่ผมก็หาจนเจอหาจนได้ด้วยทุกวิธีทางที่ถูกต้องนะครับอ่าแต่สำหรับยุคนี้ครับเป็นยุคใหม่ที่คุณจะต้องคุณอาจจะหาง่ายขึ้นด้วยโลกออนไลน์ อย่างน้อยๆเนี่ยเอาง่ายสุดก็คือจากเพื่อนของเขาก็ได้ หรือว่าจากเพื่อนของเราหาวิธีเนียนๆอ้อมๆอะไรก็ตามให้คุณไปหาซะ แต่เรื่องที่สองที่ผมอยากจะเล่าคือเป็นคนที่มาคอมเมนต์นะครับน้องๆที่มาคอมเมนต์เมื่อไม่นานมานี้เองตั้งแต่เขาฟัง coachm เล่าเรื่องราวต่างๆมาเนี่ยเขาก็มั่นใจมากขึ้น และน้องเขาบอกว่าเฮ้ยกว่าจะไปหาชื่อผู้ชายคนนี้ได้อะใช้เวลานานมากเขาเล่าเป็นแบบโอ้ยาวเลยนะกว่าจะหาได้กว่าจะนู่นนี่นะสุดท้ายแล้วเขาก็ไปหาจนเจออ่ะเออเนี่ยคือประตูด่านแรกที่ทุกคนจะต้องทำมันจนได้นะครับถ้าเกิดคุณชอบเขามากพออย่ามีข้ออ้างว่าเฮ้ยหาชื่อเฟซเขาไม่เจอเฮ้ยหาไลน์เขาไม่เจอเฮ้ยไม่มีเบอร์เขาอย่าเป็นข้ออ้างนะครับถ้าเกิดคุณอยากได้ใจเขามากพอประตูด่านแรกคุณจะต้องสืบมันจนได้และผมมั่นใจว่าทุกคนทำได้ถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้ครับ